ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AumAun Channel นะคะ และในคลิปนี้เราก็จะมา reaction เพลงที่ฟังช่วงนี้แล้วติดหูมาก ซึ่งเพลงนั้นก็คือเพลงสวยติดตาจาก Teenmu ใช่ คือเราก็ติดตามคุณ Teenmu อยู่แล้วล่ะใช่
เป็นประกายยิ้มก็หวานจนละลายทำให้คนมันละลายไม่รู้ตัวเอง
แล้วคือเราชอบแบบอะไรอย่างนี้ไง แล้วเนี้ยเพลงอ่ะ น่ารักมาก เพลงเนี้ย
You stay in my mind มากกว่าการจะบรรยายทำให้ผมมันงมงายรู้ตัวไหมเป็นมนต์บังตานาง
ชอบ โอเคงั้น เราไปดูกันอีกครั้งดีกว่า คือเพลงนี้ฟังกี่ครั้งก็น่ารักอ่ะนางเอกมีโคตรสวย เพลงก็สวยมาก คือขนาดเราชอบผู้ชายเราชอบมองผู้หญิงสวยๆใช่ไหมน่ารักน่ารักเนี้ย น่ารักมากเลยอะโอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารัก
ด้วยตัวคมเป็นประกายยิ้มก็หวานจนละลายทำให้คนมันละลายไม่รู้ตัวเอง You stay in my mind มากกว่าการจะบรรยายทำให้ผมมันงมงายได้รู้ตัวไหม
ทำไม คือฟังเพลงนี้หลายรอบมากทำไมรู้สึกว่าเหมือนเขินๆนิดนึงวะ
เป็นมนต์บังตานางฟ้าคนงามอะไรที่ตามทำให้เขินไป
โอ้ยทำไมพี่เขาสวยจัง
นี่มันอะไรเกิดขึ้นได้ไงพาไปทั้งวันเลยทนไม่ไหวคนสวยโปรดใครช่วยทีเกิดระเบิดกลางใจผมทำไงดีก็เธอคนนี้เขาน่ารักจัดสิบเต็มสิบเลยผมไม่หักโอ้ยใครก็ได้ช่วยมาขัดผมที
น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยเนื้อเพลง โอ้ยดูดิน่ารักอ่ะ มันดูดีหมดเลยอ่ะ โอ้ยเนื้อเพลงก็ชอบ
สวยไปสวยกันสวยไม่เกรงใจเพ้อใจให้คนสวยต้องทำไงเธอว่าใครใครมีคำถามสงสัยคงต้องถามทำไมเธอจึงสวยเธอสวยไปหมดเลย
โอ้ย ทำไงเหรอก็จีบสิ โอ้ยน่า
ดึงภาพที่ถูกวาดไว้เหมือนจะไม่ตั้งใจแต่ภาพเธอติดตาฉันสวยแบบนี้เกินไปที่พบก็เก็บไปฝันขอได้ไหมสักวัน
สวยมากเลยอะ
เราได้ใกล้กันก็พอใจสวยจนจิตตาภาพมันติดนานเพลงรักมันลอยขึ้นมาในหัวของผมแต่เมื่อวานสวยจนเกินห้ามสวยพระเจ้าสร้างอยากรู้ว่าเธอมีแฟนไหมบอกทีผมไม่ทราบน่ารักเป็นคนทั้งโลกไปแล้วเนี่ยรู้เปล่าสวยไปขนาดเนี้ยผมกลัวจะเป็นข่าวถ้าเธอสนใจมีคนมาเคียงข้างจองคิวให้ผมด้วยสงสัยมันน่าจะยาวมาก
โอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยเพลงยิ่งสวยไม่น่ารัก
ทนไม่ไหวคนสวยโปรดใครช่วยทีเกิดระเบิดกลางใจผมทำไงดีก็เจอคนนี้เขาน่ารักจัดสิบเต็มสิบเลยผมไม่หักโอ้ยใครก็ได้ช่วยมาขัดผมทีสวยไปสวยกันสวยไม่เกรงใจเพ้อใจให้คนสวยต้องทำไงเธอว่าใครใครมีคำถามสงสัยคงต้องถามทำไมเธอ้จึงสวยเธอสวยไปหมดเลย
โอ โอ้ยน่ารัก
ดึงภาพที่ถูกวาดไว้เหมือนจะไม่ตั้งใจแต่ภาพเธอติดตาฉันสวยแบบนี้เกินไป แค่พบก็เก็บไป
ไม่ใช่สวยนะแต่น่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
ฝัน ขอได้ไหมสักวันเพียงเราได้ใกล้กันก็พอใจสวยไปหมดเลยดึงภาพที่ถูกวาดไว้
โอ้ยน่ารัก คนอะไรน่ารัก คน
เหมือนจะไม่ตั้งใจแต่ภาพเธอติดตาฉันสวยแบบนี้เกินไปแค่พบก็เก็บไปฝันขอได้ไหมสักวันเพียงเราได้ใกล้กันก็พอใจทนไม่ไหวคนสวยบอกให้ช่วยที
โอ้ยฟังกี่ครั้งก็ชอบมันติดหูมากเลย
เกิดระเบิดกลางใจผมทำไงดีก็เจอคนนี้คนน่ารักจัดสิจนที่และผมไม่หักไว้แค่ก็ได้ช่วยมาขัดผมที สวยไปสวยกันสวยไม่เกรงใจแพ้ใจให้คนสวยต้องทำไงเธอว่าก็เคยมีคำถามสงสัยต้องถามทำไมเธอจึงสวยจัง
โอ้ยน่ารัก คือเพลงเนี้ยเพราะมากเหมาะกับเพลงแบบคนอยากอวดแฟนมากแล้วน่ารักคือมองอีกครั้งก็น่ารักมันน่ารักอะสำหรับสำหรับเราคือน่ารักมากน่ารักกว่าสวยอีกอะโอ้น่ารักมากเลยคนอะไรสวยจังวะเอ้ยไม่ใช่สวยสิน่ารักเอ้ยทั้งสวยทั้งน่ารักเลยอืมแล้วเพลงก็ดีโหคำพ้องกันไปหมดมันคล้องกันหมดทุกอย่างเลยดนตรีก็เพราะเนื้อเพลงก็เพราะเสียงของ Teenmu ฟังกี่ครั้งก็เหมือนไลท์อะ ไลท์ที่เป็นทอมอะ ไม่ได้คิดอะไรนะแต่มันเออนั่นแหละมันเหมือนอะอืม
แต่ภาพเธอ
ใช่น่ารักมากเลยอะโอเค
สวยแบบนี้
คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้า
ขอได้ไหมสักวันเราได้ใกล้กันก็พอใจสวยจนติดตาภาพมันติดนานเพลงรักมันลอยขึ้น